เปิดประวัติกานต์ เมณิษา ชื่อจริงเมณิษา ชุมสายสกุล ชื่อเล่นกานต์ อายุ ยี่สิบสี่ ปี เกิดวันที่ สิบสอง เมษายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จบการศึกษาระดับปริญญาโท คณะบริหารธุรกิจ เอกการตลาด มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ งานอดิเรกดูหนัง สีที่ชอบสีแดง อาหารที่ชอบน้ำพริกอ่อง ผลไม้ที่ชอบกล้วยน้ำว้า ของสะสมหนังสือ ความสามารถพิเศษ เล่นวอลเลย์บอล แบดมินตัน เล่นดนตรีไทย ขิม ระนาด เป็นคนจังหวัดกรุงเทพ บุคคลตัวอย่างคุณพ่อคุณแม่ ผลงานการประกวดที่ผ่านมา ชนะเลิศตำแหน่งเทพีสงกรานต์วิสุทธิกษัตริย์ปีที่ เจ็ดสิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับสอง มิสบิวตี้ สองพันสิบแปด กานต์ เมณิษาได้เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิง จากการเข้ารอบ สิบหก คนสุดท้าย จากเวทีการประกวด Miss Universe Thailand ปี สองพันสิบแปด ต่อมาได้ผ่านเข้ารอบ สิบ คนสุดท้าย จากเวทีการประกวด ไทยซูเปอร์โมเดล ปี สองพันสิบเก้า และได้รับตำแหน่งพิเศษสาวผิวสวยสุขภาพดี โดย บีโอเร ต่อมาได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง เจ็ด เอช ดี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงปัจจุบัน ผลงาน ทะเลลวง รับบทน้ำริน ไอจีส่วนตัว กานต์ เมณิษา